นี่ค่ะเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวพี่จะมาต่อจากคลิปที่แล้วที่พี่เคยเล่าเรื่องอ่าประสบการณ์ที่ว่าแบบว่าเออตอนนี้พี่โสดแล้วนะอะไรไปใช่ไหมแล้วที่พี่บอกว่าพี่อ่ะเป็นคนเรื่องเยอะหน่อยนึงจริงๆก็ไม่หน่อยหรอกแต่ว่าด้วยความที่พี่อ่ะแบบเออชอบคนที่แบบว่าแรกๆทำอย่างนี้แล้วก็คือขอให้แบบทำไปตลอดไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่พอพี่อ่ะอยู่ได้ด้วยตัวคนเดียวแล้วอ่ะพี่ก็กลับกลายเป็นว่า อ๋อหรือจริงๆแล้วที่เราแบบต้องการให้เขาทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ย เราแค่แบบอ่าคลั่งไคล้หรือคลั่งรักเขาหรือเปล่าเราอาจจะไม่ได้รักคนคนนั้นจริงๆอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าทำไมเราถึงแบบเออทำไมถึงเป็นคนแบบนั้นน่ะอะไรแบบเนี้ยพี่ก็มีความคิดในตอนนั้นเหมือนกันว่าทำไมเราถึงแบบไม่ตั้งสติอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้พี่แบบว่าเอ้ยคิดได้แล้วนะอะไรเงี้ยพี่ก็แบบเออตอนนี้ก็ขอแบบ อยู่แบบโสดๆอะไรอย่างนี้แต่ว่าก็ไม่ได้แบบปิดใจเหมือนที่พี่พูดไปคลิปที่แล้วใช่ไหมก็คืออยากจะแบบ ถ้าอยู่กับใครแล้วมีมีความสุขสบายใจโดยที่เราไม่ต้องไปกังวลว่าเขาจะไปไหนทำอะไรหรือเขาจะไปคุยกับใครหรือเปล่าอะไรแบบนี้พี่คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆแล้วถ้าใครยังมีแบบอาการประมาณว่าอ่ากระวนกระวายคิดถึงแฟนนั่นนู่นนี่เราลองกลับมาทบทวนแล้วก็คิดพิจารณากับตัวเองดูว่าเรารักเขาหรือเราแค่คลั่งไคล้เขาหรือเราแค่อยากเป็นเจ้าของเขาถ้าเราคิดแบบวิเคราะห์และแยกแยะได้แล้วอ่ะเราก็จะ อ่า มีความสุขมากขึ้นแล้วถ้าสมมติว่าเขาอ่ะทำให้เราสบายใจไม่ได้พี่แนะนำว่าให้พาตัวเองออกมาดีกว่าอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าพี่ก็ใช้วิธีนั้นเหมือนกันถ้าเกิดว่าตัวเองรู้สึกไม่ดีแล้วให้โอกาสเขาแบบ สามสี่ รอบใช่ไหมอ่ะพี่ก็จะพาตัวเองออกมาเลยจะไม่แบบรออยู่นานถ้ายิ่งยื้อเรายิ่งเจ็บอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าใครแบบว่าเออเนี่ยถ้าเลิกปุ๊บแล้วมีคนใหม่เลยอ่ะพี่พี่มองว่าแบบไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้เสียใจหรอกแต่เขาเสียใจมามากพอแล้วแล้วก็เลยแบบว่าเออมีมีแฟนใหม่ดีกว่าอะไรแบบเนี้ยแล้วจากที่พี่บอกว่าพี่เรื่องเยอะคือพี่ชอบให้คนที่เป็นแฟนพี่แบบรายงานว่าแบบไปไหนทำอะไรอะไรแบบเนี้ยอาจจะไม่ต้องแบบคุยกันตลอดหรือไม่ต้องคาสายแต่ขอให้แบบว่าถ้าไปอ่าไปกินข้าวนะถ่ายรูปส่งมาให้ดูหน่อยหรือแบบถ้าพักเที่ยงอ่าถ้าคิดถึงกันก็โทรมาหากันได้อะไรแบบนี้แต่ถ้าสมมุติว่าแบบหายไปเลยแบบ เป็นวันอะไรอย่างเงี้ยคือพี่คิดว่ามันไม่ใช่คนรักกันแล้วอ่ะมันแบบอย่างน้อยมันต้องมีแบบทักมาบ้างอะไรแบบนี้ก็คือด้วยความที่เราเป็นเป็นแฟนใช่ไหมยังไม่ได้เป็นฉันสามีภรรยาถ้าเป็นสามีภรรยาแล้วอ่ะอ่ะเขาอ่ะเราก็อาจจะรู้ในบริบทว่าเขาไปทำงานนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยเราก็อาจจะเข้าใจได้ว่าอ่ะโอเคไม่ต้องทักไม่ต้องคุยไม่ต้องโทรก็ได้เพราะว่าเราเป็นสามีภรรยากันอยู่ด้วยกันกลับบ้านมาก็เจอกันแต่ทีเนี้ยพอกลายเป็นว่าเป็นแฟนกันอ่ะคือมันไม่ได้อยู่ด้วยกันใช่ไหมก็คือมันเป็นรักทางไกลแล้วนะอย่างน้อยมันก็ควรแบบมีโทรคุยกันบ้างเอ้ยไม่พออีกแล้วสามนาที